สวัสดีครับวันนี้จะมาบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างภายในเกมนะคร่าวๆที่ผมไปคำๆแล้วก็รู้มาว่าต้องทำอะไรบ้างตอน1วันนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ quest ใช่ไหมครับ quest มันขึ้นมาเยอะเนี่ยก็เน้น quest หลักแล้วก็ quest ม่วง quest น้ำเงินอะไรทำกันให้ครบนะฮะ quest หลักน่าจะเป็น quest ที่อยู่ด้านบนสุดนะครับแล้วสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องทำทุกวันนะครับเพื่อนๆครับเห็นตรงนี้ไหมครับอันนี้คือ dungeon ที่รายวันนะครับ dungeon นี้อันนี้เซิร์ฟรีกี่โมงผมไม่แน่ใจนะแต่ dungeon นี้เนี่ยมันสามารถลงไปหาของแล้วก็ได้เงินแล้วก็ได้ EXP นะครับอันนี้นะมันสามารถขายได้ตลาดได้เป็นเพชรนะแต่ว่าเราจะขายได้ต้องเลเวล35 ก่อนนะครับตอนนี้ผมยังไม่35นะเดี๋ยวถ้าเกิด35จะมาขายให้ดูนะครับ ดันนี้1ชั่วโมงต่อวันนะครับอันนี้1ชั่วโมง1ชั่วโมงต่อวันนะครับดันนี้ก็เหมือนกันครับได้หีบมาเปิดนะครับลุ้นของนะ ลุ้นกล่องลุ้นอาวุธกล่องอาวุธมาเปิดกล่องของมาเปิดนะครับส่วนอันนี้ครับน่าจะเป็น8ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะครับลงมาก็จะได้ใบตีบวกนะครับใบพวกนี้สามารถซื้อขายได้ตลาดของเขาเนี่ยคือสามารถซื้อขายก็ได้เป็นเพชรเลยนะครับเติมเพชรก็ได้ซื้อขายก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าต้องเติมสิทธิ์ในการขายของในตลาดหรือเปล่านะครับอย่าลืมลงนะครับอันนี้ ดันนี้ยังไม่เปิดนะครับดัน EXP นะแล้วก็รายวันครับผมกดดูที่ร้านค้าตรงนี้นะครับขวาบนรายวันนะครับที่เราต้องซื้อนะที่เป็นเงินนะครับคลิกมาที่ช่องที่2ตรงนี้ครับใบตีบวกนะครับใบตีบวก10ใบ อาวุธนะครับแล้วก็ใบตีบวกชุดเกราะไอ้นี้กล่องสุ่มชุดเกราะนี่ผมอ๋อมันกล่องใบตีบวกน่าจะสุ่มออกมานะครับอันนี้น่าเป็นเวลาลง dungeon นะครับส่วนอันนี้เป็นการสุ่มอาวุธนะแต่มันสุ่มทั้งหมดนะครับเลเวลที่ปลดมาถึงจะได้นะครับเวลต่อไปก็เวล40นะครับตอนนี้คือได้แค่2อันมันสุ่มหมดเลยนะคือไม่ใช่แค่อาวุธของเรานะฮะถ้าสุ่มอาวุธอะไม่ใช่แค่อาวุธของเราสุ่มทุกอาวุธ เหรียญตรงนี้นี่ยังไม่แน่ใจว่าหามาจากไหนนะฮะโอเคแล้วก็วิธีการตีบวกของ อาวุธนะครับหรือว่าชุดเกราะนะเราต้องตีบวกเพื่อที่จะ ให้ตัวเราฟาร์มได้ไหวนะครับเมื่อเรากดเข้ามาตีบวกครับให้กดไปที่ของนะครับเสร็จแล้ว จะยกตัวอย่างให้ดูยังไงดีวะเพื่อนเวลาจะตีบวกนะครับกดไปที่ของอ่ะถ้าเกิดเป็นแดงๆแบบนี้แสดงว่ามันมีโอกาสแตกนะท่านเพื่อนอยากจะรู้ว่า max ของ การตี max ของการตีบวกของแต่ละ item อ่ะเป็นยังไงนะครับให้กดติ๊กถูกตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้ติ๊กแล้วอ่ะ มันจะตีทีเดียวเลยเว้ยสมมติ ว่าผมตีชุดก่อนเนี่ยมันสูงสุดได้แค่บวก5ใช่ไหมพอเราติ๊กถูกเมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเรามีใบ5ใบเรามีใบประมาณ10ใบใช่ไหมเรามีใบ10ใบแต่เราติ๊กถูกไปแล้วอ่ะแล้วเรากดปุ๊บมันจะบวกให้ถึงสูงสุดที่ไม่แตกเลยนะฮะแต่ถ้าเกิด เราจะกดหลังจากที่มันเตือนนะครับว่ามันจะแตกเนี่ยก็ต้องเสี่ยงว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะครับหายไปเลยนะต้องติ๊กถูกแล้วกดนะฮะถ้าเกิดขึ้นแดงนี่ไม่ได้นะครับขึ้นแดงแสดงว่ามีโอกาสแตกนะครับถ้ายังไม่แดงก็ตีต่อได้นะครับอันนี้ผมตีไปแล้วไง ผมตีไปแล้วใบหมดแล้วนะครับก็คือติ๊กถูกกดใบลงไปมันจะตีบวกให้ได้สูงสุดของตัวเองเลยของมันจะตีให้ได้บวกสูงสุดของชิ้นนั้นอันนี้คือสะดวกมากในการตีบวกนะครับแล้วก็วิธีการผสมนะครับอาวุธแล้วก็สัตว์นะครับสองอย่างนี้นะสัตว์ขี่สามารถผสมได้ครับเลือกเมนูที่2แล้วมันก็จะใส่ 4 ตัวผสมนะครับก็จะมีโอกาสออกขั้นสูงกว่าตัวเองนะครับแต่ rate เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า rate เท่าไหร่นะฮะแต่ละตัวที่เรามีเนี่ยมันก็จะบวก status เราไปเรื่อยๆด้วยถ้าเกิดเรามีตัวไม่ซ้ำนะฮะ อาวุธครับอาวุธเหมือนกันนะอาวุธคือเมนูนี้แล้วก็ช่อง2นะมี4อันก็มาผสมสีเดียวกันนะฮะผสมแล้วก็จะมีโอกาสขึ้นสีที่สูงกว่าระดับที่เราใส่ไปถ้าเกิดใส่สีขาวนะ4อันเลยเนี่ยก็จะมีโอกาสออกสีเขียวใส่สีเขียวก็มีโอกาสออกสีฟ้าใส่สีฟ้าก็มีโอกาสออกสีม่วงอะไรเงี้ยแต่โอกาสก็น่ายากหน่อยครับแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันครับเพื่อนๆมันเป็น status ที่เราให้อัพนะครับมุมนี้นะฮะจะเป็นโจมตีระยะใกล้ แรงขึ้นระยะไกลแล้ว ก็โจมตีเวทอันนี้น่าจะเป็นป้องกัน กายภาพป้องกันเวทแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเพิ่มเลือดครับ น่าจะนะ ก็ใครตีใกล้ก็ผมก็อัพอันนี้ไปก่อนเน้นอันนี้จะได้พลังโจมตีใกล้แรงขึ้นอันนี้โจมตีไกลโจมตีเวทนะเน้นหลักๆน่าจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ในร้านค้าในเมืองอ่ะมันจะมีใบ skill ขายด้วยนะ ก็ไปซื้อมานะครับใช้เงินในเกมเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วก็ดึงมาตอนนี้ก็ผมดึงมาหมดแล้วที่มันราคาที่พอเราซื้อจะซื้อได้เดี๋ยวพวกราคานู่นเลย 9M 9 ล้านขึ้นไปเดี๋ยวลองดูว่ามันจะหาเงินง่ายขนาดไหนครับอย่าลืมมาซื้อกันฮะทำให้ skill ของเรามันเพิ่มความแรงขึ้นนะครับมี buff เก็บเลเวลง่ายขึ้นครับอันนี้ก็ทำ quest ไปเรื่อยก่อนนะครับผมรอเลเวล45เนี่ยเปลี่ยนเป็นคลาสที่2นะฮะน่าจะมีอะไรที่สนุกกว่านี้เพิ่มขึ้นยังไม่ได้ไป content พวกล่าบอสหรือว่าลง dungeon raid อะไรอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตนะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ